สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงระนาดเอก ในงานการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโส แห่งรัตนโกสินทร์ ค่ำวานนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร การแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2559 โอกาสนี้ทรงระนาดเอกเพลงภาษาไทย ญวน เมียนมา และชวา บทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับวงดนตรีไทยบ้านปลายเนิน เพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจแก่ครูดนตรีอาวุโส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นศิลปินที่มีพระอัจฉริยภาพหลายสาขา ทรงเป็นที่ประจักษ์ชัดในวงการศิลปะ โดยเฉพาะด้านดนตรีไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และพระองค์ยังเอาพระราชหฤทัยใส่ต่อศิลปินชั้นครูอาวุโส ให้มีขวัญและกำลังใจในการที่จะอนุรักษ์ส่งเสริม ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านดนตรีไทยให้คงอยู่สืบไป